ใครที่ยังไม่ได้รับเงินโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ฟังทางนี้นะคะ รวมไปถึงใครที่ยังไม่ได้รับเงินค่าเก็บเกี่ยวอัตราไร่ละห้าร้อยบาท Esan Zap ก็มีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม หรือเกษตรกรท่านไหนอยากทราบว่าไร่ละห้าร้อยบาทในงวดที่สองจะมีการโอนยังไง สรุปแล้วรัฐบาลจะจ่ายจริงหรือว่าเป็นข่าวลือให้เกษตรกรดีใจเฉยๆ และเกษตรกรผู้แจ้งการปลูกมากกว่าหนึ่งชนิดขึ้นไปหมายถึงข้าวสองชนิดจะได้รับเงินยังไงและวันที่เท่าไหร่ตอนนี้รัฐบาลยังไม่จ่ายเงินเลย และจะต้องไปติดต่อที่ไหน และทำถูกทุกขั้นตอนแล้วทำไมรัฐบาลหรือว่าทางธนาคารธกสยังไม่โอนเงินติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามในส่วนของการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว รวมไปถึงการจ่ายเงินในอัตราไร่ละห้าร้อยบาทที่เกษตรกรบางท่านยังไม่ได้รับการโอนเงินเลย และมีหลายท่านสงสัยว่าไร่ละห้าร้อยบาทงวดที่สองยังไม่ได้รับการยืนยันว่าจะมีการจ่ายเงินสรุปแล้วจะมีการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลหรือเปล่าหรือผู้ที่มีปัญหาในการแจ้งขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรในการปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิดขึ้นไปนะคะยังไม่ได้รับการโอนเงินและแจ้งวันเก็บเกี่ยวไม่พร้อมกันนะคะสำหรับข้าวตั้งแต่หนึ่งชนิดขึ้นไปยังไม่ได้รับการโอนเงินจะต้องทำอย่างไรและก็เกษตรกรจะต้องไปติดต่อที่ไหนและทำยังไงถึงจะได้เงินส่วนต่างประกันรายได้และอัตราไร่ละห้าร้อยบาทค่ะซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะเกษตรกรหลายท่านสงสัยและอยากจะรู้วันนี้ Esan Zap ได้รวบรวมคำถามเหล่านี้แล้วก็มีคำตอบมาให้ว่าจะเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆที่ทางเกษตรกรได้ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะสำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สี่นะคะโดยมีการโอนมาแล้วตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะจากการสอบถามข้อมูลทางธนาคารธกสนะคะคุณผู้ชมพบว่าทางธนาคารธกสได้โอนเงินโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเกษตรกรจะมีการโอนนะคะและก็มีการตรวจสอบจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือว่าการตรวจสอบจากเกษตรอำเภอแล้วเท่านั้นนะคะซึ่งมีเกษตรกรอีกหลายคนที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยยังไม่ได้ส่งรายชื่อการโอนเงินให้กับทางธนาคารธกส ดังนั้นต้องรอประชุมรับรองก่อน และทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะส่งรายชื่อเพิ่มเติมมาให้ทางธนาคารธกสในรอบต่อไปนะ เพื่อที่จะทำการโอนเงินให้กับเกษตรกรที่ส่งรายชื่อมาค่ะ ส่วนมากนะคะในการโอนเงินเนี่ยจะเป็นเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินพร้อมกับเพื่อนก็คือ หนึ่ง ท่านเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนใหม่หรือเปล่า สอง ท่านเป็นเกษตรกรที่เป็นแปลงเกษตรกรนั้นน่ะ แปลงข้าวนั้นน่ะตกสำรวจหรือเปล่า หรือว่าท่านขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่ขึ้นแปลงซ้ำซ้อนไหม และก็เป็นเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวข้าวไม่พร้อมกันหรือเปล่า ท่านอาจจะปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิด หรือเป็นข้าวสองชนิดขึ้นไป ซึ่งเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มนี้จะยังไม่ได้รับการโอนเงินจากทางธนาคารธกสนะคะ เพราะว่าทางธนาคารธกสจะต้องเอาข้อมูลมาเทียบกันเพื่อที่จะทำการโอนเงินไม่ให้ผิดพลาดในการโอนเงินค่ะ เพราะว่าเงินจะยังไม่เข้าบัญชีของท่าน เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านมีปัญหาตรงนี้หรือว่าเข้าใจว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มนี้เกณฑ์นี้ก็สามารถติดต่อที่เกษตรอำเภอได้ทันทีค่ะ และมีคำถามว่าเกษตรกรที่แจ้งการปลูกในส่วนของวันที่ สามสิบ ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นก็คืองวดที่ ห้า ในการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมานะคะ ว่าจะมีการโอนวันที่เท่าไหร่ ซึ่งจะมีการโอนให้เกษตรกรในงวดที่ ห้า ที่ถูกต้องที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือว่าเกษตรอำเภอรับรองถูกต้องนะคะ ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามแผนการจ่ายของทางธนาคารธกสที่มีกำหนดแผนการจ่ายของแต่ละพื้นที่สาขาด้วยค่ะ ทีนี้สำหรับเกษตรกรที่แจ้งปลูกข้าวตั้งแต่ สอง ชนิดขึ้นไปในแปลงเดียวกันนะคะ จะต้องมีการรอแล้วก็อาจจะมีการโอนช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า เกษตรกรเหล่านี้เป็นเกษตรกรที่แจ้งการปลูกตั้งแต่ข้าวสองชนิดขึ้นไป คือนาแปลงเดียวกันแจ้งปลูกข้าวสองชนิด คือชนิดเดียวคือ หนึ่ง แจ้งปลูกข้าวหอมมะลิทั้งแปลง แต่คนที่ไม่ได้รับคือนาแปลงเดียวแต่แจ้งปลูกข้าวสองชนิดเช่น นาสิบไร่แจ้งปลูกข้าวเหนียวห้าไร่ ข้าวหอมมะลิอีกห้าไร่ เหตุผลนี้จึงเป็นเหตุผลที่ทางธนาคารธกสหรือว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องรอนะคะ รอเพราะว่าท่านอาจจะแจ้งวันเก็บเกี่ยวไม่พร้อมกัน เพราะท่านแจ้งปลูกข้าวสองชนิด เพราะฉะนั้นทางธนาคารธกสจะต้องมาแยกข้อมูลอีกครั้ง เพราะว่าส่วนต่างข้าวแต่ละชนิดราคาไม่เหมือนกัน แต่แนบไม่เท่ากันนะคะ แต่ยังไงก็ให้เกษตรกรรอก่อน จะมีการโอนให้ก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนค่ะ ทีนี้มีคำถามขึ้นมาว่า ถ้าคนที่ยังไม่ได้อะไรเลยตั้งแต่งวดที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ หรือแม้แต่ไร่ละห้าร้อยบาท ไม่เกินยี่สิบไร่ในงวดที่หนึ่ง จะยังไม่ได้รับการโอนเงินจะต้องทำอย่างไรให้ไปติดต่อที่ไหน ทั้งๆที่เกษตรกรท่านนั้นทำทุกอย่างตามขั้นตอนที่ถูกต้องแล้ว ให้ท่านไปติดต่อที่เกษตรอำเภอนะคะเกษตรอำเภอในอำเภอของท่านนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้า
แล้วสอบถามว่าทำไมท่านถึงไม่ได้รับการโอนเงิน ท่านจะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ในเกษตรกรแบบไหน กลุ่มตกหล่นหรือเปล่า แปลงสำรวจหรือเปล่า แจ้งวันเก็บเกี่ยวไม่พร้อมกันหรือเปล่าแบบนี้นะคะ ต้องติดต่อข้อมูลข่าวสารกับทางเกษตร ทีนี้มีหลายท่านสงสัยว่าไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินยี่สิบไร่งวดที่หนึ่งน่ะมีการโอนไปแล้วและสิ้นสุดการโอนไปแล้ว แต่ยังมีการเก็บตกเรื่อยๆนะคะ เกษตรกรที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละห้าร้อยบาท จะมีการเก็บตกและมีการโอนเงินอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะฉะนั้นให้เกษตรกรรอไปก่อน มีบางพื้นที่บางสาขาที่ยังโอนไม่ครบ ก็จะทยอยโอนให้กับเกษตรกรอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนอัตราไร่ละห้าร้อยบาทงวดที่สองยังไม่ได้รับการยืนยันว่าจะมีการโอนนะคะ เพราะว่าต้องรอให้ทางกระทรวงพาณิชย์ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการประชุมครม.สรุปแล้วก็หารือกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะโอนเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่อย่างไรและทำไมนะคะ ถึงจะมีข้อสรุปมาว่างวดที่สองพร้อมที่จะจ่ายวันไหนค่ะ นี่คือข้อมูลอัปเดตไขข้อสงสัยประกันรายได้ต่างๆของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ถ้าหากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรยังไงก็สามารถร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้หลายๆคนที่ยังไม่ได้รับเงินได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็ได้ติดต่อตามช่องทางต่างๆที่สามารถได้รับเงินในส่วนของโครงการที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือได้ค่ะ หากคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ